สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับและอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามผมก็คือในเพจของ Facebook นะครับ CBR Party คลิปวิดีโอแต่งสำหรับท่องเที่ยวครับ สำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาว่ากันถึงเรื่องของการดัดนะครับ ดัด อันนี้จะเป็นมือคลัตช์นะครับ จะไม่ว่าจะเป็นมือคลัตช์หรือว่าจะเป็นเบรก หลังของรถ automatic นะครับ เวลาล้มมาเนาะเราก็จะสังเกตเห็นว่า ถ้าไม่หักมันก็งออย่างเนี้ยมันก็งอลงข้างล่าง เราจะทำยังไง สำหรับวิดีโอนี้เราจะใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ก็คือ นี่นะครับเป็นเครื่องอัดไฮดรอลิกนะครับ ครับ <laughs> เครื่องอัดไฮดรอลิก ชื่อเครื่องนะครับ เป็นรุ่น Isuzu นะครับ FTR 200 มูลค่าเครื่องก็ประมาณ2ล้านกว่าบาทนะครับ <laughs> อ่ะเรามาดูกันเลยเขาอัดกันยังไง วิธีการเปิดเครื่องนะครับ ก็สตาร์ท ตอนนี้ เราก็จะยก drum ในการติด drum ก็โยกขึ้น หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้เป็นดันให้ drum มันขึ้นลงนะครับเนี่ย ขึ้นแล้ว นี่ก็โยกไว้นะครับถ้าดันขึ้นมันก็ขึ้น โอเค ทีนี้เราเอา ก้านเบรกหรือว่ามือคลัตช์ของเราครับ ใส่เข้าไปไว้อย่างนี้ นะครับ แล้ว เราก็จะโยก คันโยกให้ drum หนีบลงโอเค เรามาดูกันเลยครับ ตรงดิ่งเลยครับโอ้โหครับ เครื่องอัดไฮดรอลิกเราครับเป็น drum น้ำหนักประมาณ8ตัน <laughs> ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ วิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการดัดมือคลัตช์หรือว่ามือเบรกของรถ automatic ของเรา ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ